หน่อยหมอลำแต่ละคณะต้องมีพระเอกนางเอกพ่อพญาแม่พญาแล้วก็ต้องมีกุมารทองขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเอาเสียงลองเสียงล่ำนะครับถือว่ามีความสามารถแล้วก็อยากสืบสานศิลปะวัฒนธรรมมาต่อไม่พอสัมภาษณ์ต่อหำ ลูกไปเห็นเงินหรือบ่มื่นหูมื่นตาเลย
ครับสวัสดีครับ
นะ จักว่าเป็นจังไดแม่ปีนี้เด็กหน่อยแตกยามยามแลนน้ำก้นข่อยกันยังว่า
ต่ายสุวนันท์ครับพี่น้องมาแล้วค่ะ
บังอาจรายงานตัวนี่ครับ
กินข้าวบ่ายน้ำตานะคะ
ครับสวัสดีครับน้องกาฟิวภัทรพงศ์หมอลำใจเกินร้อยครับ
ดาวลุ่งดาวดวงใหม่อายุสิบสามปีบ่ครับครับ
แม่นครับ
สิมาสมัครสิมาฝึกห้องฝึกล่ำมาเป็นแดนเซอร์บ่
มาเป็นพระเอกครับ
เอาเป็นพระเอกจังไดขี่ไข่ข้อบ่ท่านในหลอนอยู่ล่ำเป็นละบ่
รับเป็นแล้วครับ
ห้องเพลงเป็นซื่อๆกันล่ำบ่เป็นนี่บ่ได้เป็นพระเอกได้กันล่ำเป็นอีหลีล่ำให้พี่น้องเขาฟังแหน่
ครับ
พี่น้องพิจารณาซอยกันเป็นอะไรเป็นพระเอกบ่ เอามันม่วนขึ้นมา
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอกลมขมาต่อ บารมีของพ่อสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อยเขาฟังฝัน พ่อบอยเป็นผู้ปั่นสักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและ เอฟ ซี ใจเกินร้อย ขอนำห้อยสืบสานไว้ฝากไว้สู้อ้อมใจศรัทธาทานเบิ่งหลานแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสามย่างเขาวางไว้ ความเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนคลับขอบพระคุณเด้อครับสิบ่ลืมพระคุณทาน สิบนิ้วหลานกาฟิวหน่อยย่อเพียงเสียงก้าวกระหม่อม ให้แฟนหักให้แฟนหอมคอยสานฝันให้บักลากาฟิวหน่อยอย่าปล่อยวาง